สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้ขอนำเสนอครับว่า ทุเรียนที่ก็เรียกกันว่าสอนเป็นนะครับอายุ สี่ ปีครึ่งที่นี่ครับหมู่ห้าบ้านหนองไม้หอมนะครับตำบลอะไรทราบไหมครับตำบลช้างทูนแน่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ที่นี่เจ้าของสวนเขาบอกว่าดีใจมากเลยเมื่อก่อนยุ่งยากวุ่นวายกับการใช้นะครับสารบำรุงต้นไม่ว่าจะเป็นการหมักการบ่มอะไรต่างๆแล้วนำมาใช้เธอศึกษาหลายเรื่องแต่มาติดใจครับสองปีมานี้เธอใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เพื่อบำรุงต้นทุเรียนของเธอผลผลิตเป็นอย่างไรสิ่งที่ท่านเห็นในขณะนี้คือผลผลิตครั้งแรกของเธอในทุเรียนอายุ สี่ ปีครึ่งวันนี้มาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านแรกเป็นเจ้าของสวน
จ้า
มีชื่อมีเสียงมีอะไรบ้างครับ
อ๋อฉันชื่อพรนางพรทิพย์มูลอาสาค่ะเป็นเกษตรกร หมู่ห้าบ้านหนองไม้หอมอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดจ้า
โอ้ครับที่นี่นะครับคือที่ที่เรายืนอยู่นี้นะครับ
จ้า
อีกท่านหนึ่งเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีชื่อมีเสียงไหมครับ
สวัสดีค่ะ วงวิไลบางพระจะค่ะ เป็นผู้แนะนำอาทิตย์ค่ะ
โอ้มาแนะนำด้านผลิตภัณฑ์
แนะนำ ค่ะ
จ้า
ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับพี่วงวิไลครับเราเป็นที่ปรึกษาเขาเข้ามาแนะนำนะมาแนะนำมาตอนไหนครับพี่วงวิไลครับ
ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้ว
จ้า
ตอนนั้นเรามาเนี่ยเราเห็นสวนเป็นลักษณะยังไงครับ
มันก็จะยังไม่ดีเท่าที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ
ในวันนี้นะ
ค่ะ
ตอนนั้นนะตอนที่พี่ทิพย์ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ทิพย์นะ
จ้า
พี่ทิพย์ตอนที่พี่วงวิไลเข้ามาแนะนำนะสวนของเราตอนนั้นอายุ ทุเรียนเรากี่ปีครับ
ทุเรียนได้ สามปีจ้ะสองปีได้สองปีสองปีครึ่ง
ได้สอง สองปีครึ่งนะ
จ้ะจ้ะ
แล้วเรามีทุเรียนเนี่ยพันธุ์อะไรครับเนี่ยขนาดเนี้ย
ก็หมอนทองมีประมาณร้อยห้าสิบต้นจ้ะ
นี่หมอนทองร้อยห้าสิบต้นนะ
จ้ะแล้วก็กระดุมอีกสามสิบต้น
และ สามสิบต้น
จ้ะ
หมอนทองเนี่ยเราอายุเท่าไหร่ครับขนาดเนี้ย
ขณะนี้ก็ได้สี่ปีครึ่งจ้ะ
นี่เอาลูกครั้งแรกเลย
ค่ะ
เรียกว่าไว้ลูกครั้งแรก
ปีเลย จ้ะค่ะ
ที่โบราณเขาเรียกว่าสอนเป็น
จ้ะ
สอนให้มันเป็นสาวสอนให้มันออกลูกถูกไหมครับ
จ้ะ
เอาล่ะครับท่านที่เคารพครับนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการที่ทุเรียนสอนเป็นและมีความภูมิใจนำเสนอนะครับ ผมอย่างนี้พอเขาแนะนำตอนนั้นน่ะ ทุเรียนของเราก็ประมาณสักสามปีถูกไหม
จ้า
สามปีแล้วนี่การบำรุงดูแลตอนนั้นเข้ามาแนะนำเราเนี่ยเราใช้วิธียังไงในการดูแลรักษาครับ
ก็ใช้ไอ้เบอร์แพนนี่แหละจ้า
ใช้คู่หูนะ
จะใช้คู่หูแล้วก็หญิงเกษตรจ้ะ
อ๋อแล้วก็ตอนนั้นเราใช้คู่หูนะอย่างไรครับในตอนที่ต้นมันสามปีนะ
สามปีก็เอามาพ่นใน ใช้ขวดคู่ไอ้ชุดหนึ่งมาผสมน้ำพันลิตรแล้วก็พ่นทุกสิบวันจ้ะ
ครับ ทุกสิบวัน
จ้ะ
แล้วเห็นอะไรการเปลี่ยนแปลงบ้างครับตอนนั้นนะที่เรามาพ่นนะ
ใบมันก็สวยขึ้นนะมันเขียวดี
ครับ
จ้ะเขียวดีการเจริญเติบโตแตกใบมันก็ใบกลางใบใหญ่ใบใบหนาดี
อ๋อ
จ้ะใบมันเขียวนานแล้วต้นมันก็แข็งแรงไม่มีโรคเลย
อ๋อ
จ้ะ
คำว่าเขียวนานเนี่ยหมายความว่าเราเคยใช้อย่างอื่นแล้วมันเขียวแล้วมันซีดอย่างนี้เหรอครับ
จ้ามันเขียวแป๊บเดียวจ้ะมันสีมันไม่ไม่ไม่เขียวมันเงาเหมือนใช้ไอ้คู่หูน่ะ
อันนี้คือความแตกต่าง
จ้าความแตกต่างจ้า
เขียวนาน นะครับใบมันใบกลาง
จ้า
แล้วก็พอใช้คู่หูไปเนี่ย มันเขียวเข้มด้วย
จ้า
นานด้วย
จ้า
กลางด้วย
จ้า
มันด้วยโอ้โหเอาล่ะครับ พอตอนใบดีแล้ว ต้นล่ะครับกิ่งก้านสาขาเป็นไงบ้าง
ต้นกิ่งก้านสาขาก็ ก็แข็งแรงดีจ้ะแล้วก็ทรงพุ่มก็สวยดีดูสวนอื่นมันก็ไม่เท่ากับของเรานะของเรามันจะโตกว่าเขาอยู่
อืม เอาล่ะครับได้ใบได้ต้นได้ทรงนะครับ
จ้ะ
มาถึงตอนทำดอกบ้าง
ก็เอาไอ้
คู่หูเนี่ย
จากคู่หูนี่แหละใส่ ไอ้ไอ้
แบบผงอ่ะ
ขวดผงน่ะสองซอง
สองซอง
จ้ะแล้วก็เอาอัน
ไคโตซานอ่ะ
ไคโตซานอีกหนึ่งขวด
หนึ่งขวด
จ้ะ
น้ำพันลิตร
น้ำพันลิตร จ้ะ
อ๋อนี่เรียกว่าเพิ่มสองซองแต่ว่าไคโตซานขวดเดียว
จ้ะ
ทำให้แล้วดอกเป็นยังไง
ดอกออกมาก็สมบูรณ์ดีนะออกเยอะจ้ะ
ออกเยอะนะ
จ้ะ
สมบูรณ์
จ้ะ
พอดอกสมบูรณ์ออกเยอะ และเรามีวิธีการยังไงดูแลดอกจนมาเป็นผลในวันนี้ครับ
ก็ดูแลไปตามระยะมันแหละแต่สิบสิบวันเราก็พ่นเนาะ
สิบวันก็พ่น
พ่นจ้าบวกยาแมลงด้วย
บวกยาแมลงด้วยอ๋อนี่เราก็เพราะมันมีแมลงเข้ามารบกวน
จ้า
นะครับ
มีมีมีถ้ามีเราก็บวกยาแมลงถ้ารอบไหนไม่มียาแมลงเราก็พ่นแต่คู่หูนี่แหละ
เอาละมาตอนนี้พอปนผลละครับเขาบอกว่าทุเรียนเวลาสอนเป็นปีแรกๆเนี่ย
จ้า
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนสอนเป็นครับ
เขาว่ามันจะเป็นไอ้เคไอ้โขงเยอะทรงไม่สวย
อ๋อหมายถึงว่าลูกใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะลูกไม่สวย
เป็นไอเคไอของทรงไม่สวย
จ้ะ
แล้วของเราเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างครับ
ผลของเราก็ไม่เป็นนะเขาว่าหนามเห็นคนที่เขาทำมาก่อนเขามาดูหนามของเราแล้วเขาว่าหนามละเอียดดีเหมือนทุเรียนมันได้ห้าหกปีแล้วเนี่ย
อืม เหรอ
ทรงมันก็ก็ก็ไม่สวยทุกลูกหรอกแต่มันใช้ได้อยู่พอได้อยู่
อือ
จ้ะ
ขนาดเนี้ยในฐานะที่มันเป็นทุเรียนสอนเป็นเนี่ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาดูแล้วนะครับก็มีว่าเรียกว่า แปลกใจว่าทุเรียนสี่ปีครึ่งแต่ออกลูกเหมือน
จ้า จ้า
ห้าหก ปีเลย
จ้า
นะครับ
จ้า
ขนาดนี้ทุเรียนหมอนทองของเรามีสองร้อยห้าสิบต้น
จ้า
แล้วก็เป็นกระดุมซะสามสิบต้น
กระดุม สามสิบต้น
นะครับ อันนั้นเราคงไม่พูดถึงเราพูดแต่หมอนทองก่อนเนาะ
จ้าพูดแต่หมอนเนี่ยเพราะหมอนได้รับผลแล้ว
ต้น อ่า หมอนได้รับผลปีแรก
จ้า
ตอนนี้สองร้อยห้าสิบต้นในหมอนทองเนี่ย มันติดดอกออกผลกี่ต้นครับตอนนี้
ก็ประมาณสองร้อยสามสิบต้นนี่แหละ
มีติดดอกออกผลนะ
จ้าจ้า
สองร้อยสามสิบต้น
มี มีน้อยๆต้นอ่ะที่มันออกปลาลาปลาลายแต่เราไม่นับเอานะ
ไม่นับ
นับแต่ต้นที่มันออกสมบูรณ์ออกเนี่ยเต็มต้น
สองร้อยสามสิบต้น
จ้า
โอ้โหแล้วเราไว้ต้นละกี่ผลกี่หน่วยกันครับเนี่ย
ก็ถ้าต้นโตๆก็ห้าสิบลูกประมาณอย่างนี้ก็ก็สามสิบแหละ
ครับ อ๋อ
กะว่าจะให้ได้ต้นละร้อยกิโลเลยน่ะ
มั่นใจอย่างนั้น
จ้า
กะให้ได้ต้นละร้อยกิโล
จ้า
แต่ขณะนี้เราถัวเฉลี่ยแล้วเอ้า สองร้อยสามสิบต้นเนี่ยปีนี้เรากะว่ากี่ตัน
ก็สิบสิบตันขึ้นอยู่
สิบตันขึ้นนะ
ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ
โอ้โห นี่ให้เป็นครั้งแรกได้สิบตันขึ้นนี่
จ้ะ
ถือว่าภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งอยู่จ้ะ
นะเพราะมันยังไม่ได้เก็บเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ถ้าเก็บแล้วเห็นเป็นตัวเงิน
โอ้ก็ก็ดีใจเนาะ
ครับตอนนี้กัง
ภูมิใจมากกว่า มากมากขึ้นไปอีกแหละ
<laughs> นิดเดียวเผอิญเมื่อกี้ผมเกริ่นไว้เรื่องว่าสามเกลอและหญิงเกษตรเราใช้ยังไงครับตอนนี้
จ้ะ หญิงเกษตรก็ก็ใช้ ช่วงบำรุงใบเฉยๆก็ใช้ไอ้ต้นละ กิโลครึ่ง
ครับ
เดือนหนึ่งใช้ครั้งหนึ่ง แต่ช่วงไอ้บำรุงลูกนี่ยี่สิบวันใส่ที
อืม อื
จะบำรุงลูกเขาให้เขาหน่อยให้เขาโตเร็ว
ม ยี่สิบวันใส่ที
จ้ะ
ก็ได้เห็น ประสิทธิภาพเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ
จ้ะ
เอาละครับ พี่วงวิไลครับในฐานะที่เราเข้ามาเป็นผู้ที่ทำให้สวนของพี่ทิพย์เนี่ยนะครับมีความอัศจรรย์อย่างนี้ในฐานะพี่วงวิไล เอ่อมองเห็นแล้วเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่พรทิพย์เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้พี่วงวิไลอยากจะเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ครับ
ค่ะ ก็อยากให้คนที่เขาได้เห็นได้ดูแล้วก็อยากจะให้ได้รู้ว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์เรามันใช้ดีจริงๆแล้วใช้แล้วมันไม่ใช่ว่าเราใช้ต่อเนื่องแล้วมันก็ดีขึ้นทุกปีทุกปี
อืม
เพราะว่ามันจะไม่คือใช้ของเราแล้วมันไม่ drop มันก็คือมีแต่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
เอาละครับพอคำว่าไม่ drop เพิ่มขึ้นพี่พรทิพย์ครับตอนที่เราใช้บำรุงดูแลรักษาเนี่ย กับสวนอื่นๆเนี่ย เลยเรื่องต้นทุนและเรารู้อยู่แล้วว่าปีนี้เราเห็นผลผลิตแล้ว
จ้ะ
ต้นทุนเป็นยังไงครับ
ต้นทุนต้นทุนก็ไม่มากนะมันก็ ลดต้นทุนลงอีกเพราะว่าเราใช้คู่หูแล้วเราลดไอ้ฮอร์โมนลงอีกไงไอ้ปุ๋ยทางใบลดลงอีก จ้ะ
อืม ก็ถือว่าฮอร์โมนอะไรต่างๆแล้วก็เราลดลงไปหมดเลย
จ้า
ดังนั้นเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์พี่พรทิพย์ครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรที่กำลังทำทุเรียนแล้วสอนเป็นอายุสี่ปีครึ่งเท่าเรามีความมั่นใจแบบเราไหมเชิญบอกเขาเลยครับผม
จ้าก็อยากให้เกษตรกรผู้ที่ทำสวนทุเรียน หันมาใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ปุ๋ยหญิงเกษตรเหมือนหนูเพราะว่าหนูได้ใช้ลองดูแล้วว่ามันมันได้ผลดีจ้ะผลผลิตออกมาก็เป็นที่น่าพอใจอยู่แต่อยากชวนพี่น้องชาวเกษตรกรมาลองเปิดใจลองใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ดูจ้ะผลผลิตจะได้ออกมาเหมือนเหมือนสวนของหนูจ้ะ
นี่คือ
จ้ะ
พลังใจอันหนึ่งของเกษตรกรสู่เกษตรกรด้วยกันครับบอกว่าเมื่อเจอของดีแล้วเราไม่เก็บเงียบเป่าประกาศไปว่าท่านที่มีทุเรียนแบบนี้เริ่มต้นแบบนี้เห็นผลผลิตแบบนี้นะครับที่สำคัญรู้ว่ามันไม่ยุ่งยากสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับต่อผู้บริโภคเพราะมันเป็นอินทรีย์นะครับที่สำคัญอีกครับ เป็นอินทรีย์แล้วมันลดต้นทุนด้วยครับเคยใช้แล้วทั้งฮอร์โมนฮอร์โมนยุ่งยากวุ่นวายไปหมดเลยแต่พี่พรทิพย์ก็บอกว่ามันไม่ยุ่งยากเลยแต่ผลผลิตในปีแรกนะครับอย่างนี้อายุสี่ปีครึ่งผลผลิตเหมือนกับ ห้าหก ปีนะครับทุเรียนนั้นที่เขาบอกว่าเป็นโบ้เป็นเข้นั้นก็เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยซึ่งนี่คือความภาคภูมิใจที่พี่พรทิพย์ครับบอกให้กับพี่น้องทั่วประเทศวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขอขอบคุณทั้งพี่พรทิพย์นะครับและ
จ้า
พี่ วงวิไลครับที่ได้ให้ความรู้ดีๆกับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะติดตามทุกสวนที่มีพลังขับเคลื่อนแบบนี้เพื่อความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้